สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับเดือนส่งท้ายปลายปีนี้นะครับยังเป็นเดือนที่ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยคุณอาจจะดูมีความหงุดหงิดนะครับแล้วก็ในช่วงปลายเดือนเลยเนี่ยนะครับอาจจะดูมีความเหนื่อยๆล้าๆอยู่บ้างส่วนในเรื่องของการเงินนะครับก็จะมีช่วงที่ต้องระวังนะครับในช่วงต้นเดือนโดยเฉพาะอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำสัญญาเกี่ยวกับด้านการเงินส่วนในเรื่องของการงานนะครับถือว่าอยู่ในจุดที่ดูดีนะครับก็จะมีเรื่องงานที่เกี่ยวกับด้านของการเจรจาการติดต่อด้านงานขายนี่แหละช่วงครึ่งแรกของเดือนอาจจะดูมีความติดติดขัดขัดอยู่ในเรื่องของความรักหรือเรื่องของคู่นะครับในเดือนนี้คู่และความรักจะดีส่วนที่จะต้องระวังก็คือระวังที่ตัวเองและระวังเรื่องของการสื่อสารกันในเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภความสำเร็จนะครับในช่วงเดือนนี้นะครับอาจจะดูยากหน่อยนะครับโดยเฉพาะครึ่งเดือนแรกเนี่ยดูจะต้องมีเรื่องของการเกิดปัญหามีอุปสรรคเยอะนะครับแต่ช่วงครึ่งหลังก็อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ดีโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขการแข่งขันต่างๆรายละเอียดเป็นยังไงเราไปติดตามกันครับ สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับว่าในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนี่ยนะครับชาวลัคนาราศีเมถุนจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างและต้องบอกเช่นเคยนะครับว่านี่เป็นการทำนายแบบรวมของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับไม่ใช่เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลเพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เรามาเริ่มเลยครับ มาเริ่มกันที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับดาวที่เป็นเจ้าของตัวตนของชาวลัคนาราศีเมถุนก็คือดาวพุธนะครับซึ่งในเดือนนี้เนี่ยนะครับมีดาวเกตนะครับยังคงอยู่ใน ช่องราศีเมถุนเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ยี่สิบสี่นะครับการที่มีดาวเกตมาทับตัวเนี่ยนะครับก็ถ้ามองในมุมที่ดีนะยังถือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของ เซนส์อะไรต่างๆเนี่ยยังเกิดขึ้นกับคุณได้ดียังมีความกระตือรือร้นกับการอยากปฏิบัติอยากทำบุญอะไรต่างๆได้ดีนะครับและถ้ามองในมุมที่อาจจะส่งผลให้ดูมีความปั่นป่วนหน่อยเพราะดาวเกตก็จะดูเป็นดาวที่ส่งผลให้เกิดความปั่นป่วนมีอะไรที่มันฟุ้งๆที่ต้องให้ทำอยู่หลายเรื่องเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สามเนี่ยการที่ดาวพุธดาวตัวตนของคุณเนี่ยไปอยู่ในช่องอริเวลาตัวตนไปอยู่ในช่องอริคุณก็อาจจะต้องไปเกี่ยวกับการแก้ปัญหาจะต้องมีเรื่องของการไปแก้ไขสัมพันธ์กับเรื่องของปัญหาและมันอาจจะเป็นช่วงที่อารมณ์ของคุณก็ดูมีความหงุดหงิดง่ายมีความเกรี้ยวกราดง่ายด้วยเหมือนกันเพราะตัวตนไปอยู่ในอริอารมณ์ขึ้นง่ายอยู่แล้วนะครับแถมดาวพุธตัวตนของคุณก็มีดาวราหูที่เป็นดาวคู่ศัตรูซึ่งเป็นคู่ของการมีปากมีเสียงการมีการทะเลาะเบาะแว้งนะครับซึ่งสัมพันธ์เล็งกันอยู่นะครับก็เลยทำให้ง่ายต่อการมีปากมีเสียงกันโดยเฉพาะการอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ที่ มาจากเรื่องของคำว่าสหัชชะการสื่อสารการเจรจาก็ไปอยู่ในช่องของคำว่าอริด้วยนะครับต้องระมัดระวังการสื่อสารกันให้มากในช่วงต้นเดือนและพอวันที่สามนะครับดาวศุกร์ก็ย้ายขึ้นไปวันที่สี่นะครับดาวพุธกับดาวอังคารก็ย้ายมานะครับการที่ดาวศุกร์นะครับย้ายมาอยู่ในราศีมังกรเนี่ยนะครับดาวศุกร์จะต้องมาเจอกับดาวเสาร์ซึ่งคู่นี้เป็นคู่ศัตรูกันเวลาเจอกันมันจะเกิดเรื่องของความเครียดเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะมีความเครียดความกังวลอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเรื่องของความสูญเสียอยู่ด้วยนะครับเพราะดาวศุกร์เองเนี่ยก็มาจากคำว่าวินาศอาจจะมีความกังวลนะครับหรือรู้สึกถึงความอึดอัดเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเหมือนกันและก็ต้องระวังเรื่องของพวกอุบัติเหตุอะไรด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าดาวศุกร์ดาววินาศมาอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพไม่ค่อยส่งผลดีกับเรื่องสุขภาพและความสูญเสียนะครับแถมดาวอังคารก็มาเจอกับดาวอาทิตย์นะครับซึ่งดาวอาทิตย์มาจากเรื่องของสหัชชะอะไรที่เกี่ยวกับการเดินทางนะครับก็ยังคงต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของการเดินทางด้วยเหมือนกันการเกิดอุบัติเหตุที่เกิดปัญหาอาจจะทำให้เกิดความเสียหายหรือความเครียดทั้งเรื่องสุขภาพและความสูญเสียที่เกิดขึ้นได้เหมือนกันและการที่ดาวพุธมาอยู่ในจุดนี้มาอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งประนะครับก็อาจจะทำให้คุณเองเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีความเป็นตัวเองสักเท่าไหร่ แต่ถ้ามองในจุดที่ดีก็คือการที่ดาวของตัวคุณออกจากช่องคำว่าอริคุณก็ออกจากปัญหามาแล้วนะครับความหงุดหงิดอะไรต่างๆมันก็ลดลงเพราะไม่ต้องอยู่กับปัญหาแล้วก็ไม่ต้องเจอกับดาวคู่ศัตรูเล็งด้วยนะครับแต่เวลาดาวตัวตนเป็นประนะครับไปอยู่ในช่องเกี่ยวกับความรักอาจจะอยู่ในอารมณ์ของความเหงาๆหน่อยนะครับอยากไปร่วมอะไรกับใครอยากมีการมีคนอื่นมาร่วมอะไรอยู่พอวันที่สิบหกเนี่ยดาวอาทิตย์ก็ย้ายตามมานะครับการที่ดาวอาทิตย์ย้ายออกจากช่องอรินะครับทำให้ดาวคู่ศัตรูที่เป็นคู่ของอุบัติเหตุเนี่ยไม่เจอกันแล้วเพราะฉะนั้นในเรื่องเกี่ยวกับปัญหาเรื่องอุบัติเหตุอะไรก็เบาใจไปได้ระดับหนึ่งนะครับการที่ดาวอาทิตย์มาอยู่จุดนี้เล็งกับตัวคุณดาวอาทิตย์เป็นดาวเกี่ยวกับพลังงานความกระตือรือร้นมันก็อาจจะกระตุ้นให้คุณมีความกระตือรือร้นมากขึ้นนะครับอาจจะมีเหตุที่จะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับและพอชัดเจนว่าเดี๋ยวช่วงวันที่ยี่สิบหกก่อนอื่นยี่สิบห้าดาวเกตย้ายออกก่อนนะครับความปั่นป่วนเกี่ยวกับเรื่องตัวคุณก็ลดลงนะครับพอยี่สิบหกดาวพุธตัวตนของคุณก็ย้ายไปอยู่ในภพมรณะนะครับการที่ตัวตนไปอยู่ในภพมรณะคุณอาจจะต้องไปสัมพันธ์กับเรื่องของสุขภาพหรืออาจจะต้องไปทำอะไรในที่ไกลนะครับซึ่งมันก็ค่อนข้างอาจจะมีเรื่องของการเดินทางไกลเกิดขึ้นเพราะดาวอาทิตย์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางมาเล็งตัวคุณอยู่และดาวตัวตนของคุณจะต้องไปอยู่ในที่ที่เกี่ยวกับที่ไกลซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการไปจัดการอะไรเกี่ยวกับเรื่องของลูกน้องเรื่องของบริวารแบบ ด่วนๆก็ได้นะครับหรือมีโอกาสได้ไปในที่ที่มันเป็นที่แปลกใหม่ที่ไม่คุ้นนะครับซึ่งก็ถือว่าส่งผลดีทางด้านของความรู้สึกเหมือนกันเพราะดาวพุธไปอยู่ในตำแหน่งนี้ไปเจอกับดาวศุกร์ซึ่งเขาเป็นดาวคู่ธาตุน้ำกันนะครับก็อย่างน้อยทำให้เรื่องของการไปทำอะไรในที่ไกลมันอาจจะลดเรื่องของความเครียดที่เกี่ยวกับเรื่องของความสูญเสียหรือความเครียดทางด้านสุขภาพของคุณไปได้เพราะดาวพุธตัวคุณไปอยู่ในภพมรณะจริงๆมันก็จะดูมีความล้าๆมีความเบื่ออยู่บ้างนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไปทำอะไรในที่ไกลคำว่ามรณะก็จะถูกแปลว่าไกลแทนนะครับและดาวพุธเจอกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นคู่ธาตุน้ำนะครับส่วนดาวพุธเจอกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่สมพลกันอย่างน้อยการไปทำอะไรในที่ไกลอาจจะส่งผลดีลดเรื่องของความเครียดความกังวลที่จะเกิดกับด้านของสุขภาพหรือความสูญเสียอะไรที่มันมีโอกาสกับการเกิดขึ้นสำหรับคุณได้ดี มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับเนื่องจาก ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีเมถุนก็คือดาวจันทร์นะครับและในเดือนนี้ไม่มีดาวอะไรมาอยู่ในช่องการเงินของคุณเพราะฉะนั้นเราก็จะมาตามจากการเดินทางของดาวจันทร์กันนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สองนะครับดาวการเงินของคุณไปอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับภพปุตตะนะครับดาวไปสัมพันธ์กับดาวอังคารนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของอรินะครับซึ่งมันก็อาจจะทำให้การเงินของคุณในช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีการเงินที่เป็นเป็นเงินจากทางเสริมเงินจากรายได้เสริมอะไรเข้ามาอาจจะเป็นเงินที่ได้จากพวกค่าส่วนต่างอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับช่วงวันที่สามถึงวันที่สี่นะครับจะเป็นช่วงที่ดาวการเงินของคุณมาอยู่ในภพอริเวลาการเงินไปอยู่ในช่องอริช่องปัญหาเนี่ยมันก็อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จะต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับแล้วณตอนนั้นเนี่ยมันจะมีช่วงคาบเกี่ยวที่ดาวมันไปรวมกันพอดีและมันเกิดสุริยุปราคานะครับดาว ราหูอมพระอาทิตย์เนี่ยในช่วงนั้นนะครับก็อาจจะต้องระวังค่าใช้จ่ายนะครับหรือระวังในเรื่องของการทำอะไรร่วมกับเพื่อนหรือเพื่อนจะก่อให้เกิดเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดปัญหาทางด้านการเงินเกิดขึ้นด้วยเหมือนกันช่วงวันที่ห้าถึงวันที่เจ็ดนะครับดาวการเงินมาเล็งตัวคุณนะครับมีโอกาสของการเงินเข้ามาและดาวการเงินเนี่ยไปเจออยู่กับดาวพุธตัวตนของคุณเองเลย ที่ อยู่ในช่องเกี่ยวกับเรื่องคู่ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรกันเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะมีการเงินเข้ามาจากทางคู่หรือได้รับการส่งเสริมจากเรื่องของคู่ทางด้านการเงินก็ได้เพราะดาวการเงินไปอยู่ในเรื่องคู่แต่ดาวคู่ของคุณไปอยู่ในเรื่องของภพสุภะที่แปลว่าการส่งเสริมการสนับสนุนช่วงวันที่เจ็ดถึงวันที่เก้านะครับดาวการเงินไปอยู่ในภพมรณะดาวการเงินอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวมีความอ่อนมีอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จะต้องเกิดขึ้นอาจจะต้องไปใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของจัดการเรื่องเกี่ยวกับบริหารเรื่องของลูกน้องเรื่องของบริวารที่ก่อให้เกิดความเสียหายความสูญเสียหรือแม้แต่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของพวกลูกน้องบริวารด้วย และจุดนี้นะครับก็อาจจะไม่เหมาะกับการลงทุนเพราะดาวที่เกี่ยวกับการลงทุนเจออยู่กับดาวคู่ศัตรูและดาวการเงินมันมีความอ่อน ช่วงวันที่เก้าถึงวันที่สิบเอ็ดนะครับดาวการเงินไปอยู่ในช่องสุภะนะครับมีโอกาสในเรื่องของการเงินที่จะเข้ามาจากทางการงานได้ดีและอาจจะได้รับการสนับสนุนจากคู่อีกรอบหนึ่งเพราะดาวไปอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสที่มาจากเรื่องการงานนะครับและมาจากเรื่องเกี่ยวกับคนรักหรือคู่เพราะว่าดาวคู่นี้เขาเป็นดาวคู่ธาตุดินนะครับมันส่งเสริมให้เกิดความมั่นคงเข้ามาอย่างแน่นอนในช่วงนี้วันที่สิบสองถึงวันที่สิบสามนะครับดาวการเงินไปอยู่ในเรื่องการงานนะครับ ตำแหน่งนี้ดาวจันทร์มาอยู่ตำแหน่งนี้ได้องค์เกณฑ์แสดงว่ามันมีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามาในเรื่องการงานได้ดีนะครับแต่จุดหนึ่งที่ต้องระวังก็คือดาวมันเป็นราหูล่าจันทร์มันทำให้ดาวจันทร์อ่อนนะครับก็เลยจะต้องระวังนะครับกับการที่คอยไปช่วยเหลือไปอะไรใครเนี่ยไป support คนอื่นเพราะมันอาจจะทำให้ความใจอ่อนใจดีของคุณเนี่ยอาจจะมีเหตุของการเสียเงินด้วยเหมือนกันช่วงวันที่สิบสี่ถึงวันที่สิบหกนะครับดาวการเงินไปอยู่ในช่องโชคลาภมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ดีเกี่ยวกับด้านการเงินหรือด้านธุรกิจของคุณนะครับโดยเฉพาะในช่วงนั้นเนี่ยดาวการเงินของคุณเนี่ยเด่นมากนะครับได้ตำแหน่งมหาจักรได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนะครับแต่อาจจะชัดเจนว่าอาจจะมีเงินที่มาจากเรื่องของการได้เรื่องของค่าส่วนต่างได้ค่าเช่าได้อะไรเรื่องเกี่ยวกับเงินหนี้สินเข้ามาด้วยเหมือนกันเพราะดาวการเงินไปอยู่ในช่องโชคลาภมีโชคลาภแต่ดาวโชคลาภเนี่ยในช่วงนั้นยังไปอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับคำว่าอริที่เกี่ยวกับหนี้สินการประมูลการแข่งขันการซ่อมแซมเงินค่าส่วนต่างต่างๆสิบหกถึงสิบแปดนะครับดาวการเงินมาอยู่ในภพวินาศซึ่งจริงๆไม่ค่อยส่งผลดีกับเรื่องการเงินแต่ตำแหน่งนี้ดาวการเงินของคุณมีกำลังสูงเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเงินอะไรที่เกี่ยวกับด้านต่างประเทศเงินที่แบบลับๆเงินที่ได้จากอะไรที่มันดูเทาๆมีการต้องปกปิดหลบเลี่ยงบ้างเนี่ยยังมีโอกาสที่การเงินเรื่องนี้จะเข้ามานะครับหรืออาจจะมีการได้เงินอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความสูญเสียหรือการชดเชยนะครับเพราะดาวการเงินไปอยู่ในภพวินาศแต่ดาววินาศไปอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับมรณะความสูญเสียซึ่งเจออยู่กับดาวคู่ศัตรูอาจจะเป็นเงินที่เหมือนเป็นทุกขลาภเข้ามาก็ได้ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด นะครับดาวการเงินก็มาทับตัวนะครับ แน่นอนครับมันจะมีเงินเข้ามานะครับแล้วก็อาจจะจากเรื่องที่การไปร่วมหุ้นอะไรก็ได้นะเพราะในช่วงนั้นตัวตนของคุณก็ไปอยู่กับเรื่องของคู่หรือการไปร่วมอะไรกับคนอื่นอาจจะมีเงินที่เข้ามาได้ดีจากเรื่องของเงินส่วนแบ่งเงินที่ไปหุ้นอะไรไว้ ช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม นะครับการเงินนะครับหรือธุรกิจของคุณก็ยังดูมีความมั่นคงดีนะครับแต่ถ้าจะมองในมุมอะไรที่ดูว่ามันเสียหน่อยเพราะว่าดาวมันเป็น ดาวมันเป็นเกษตรมีความแข็งแรงนะครับสม่ำเสมอดีแต่มันเป็นจันล่าราหูเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ อะไรที่คุณคาดหวังการช่วยเหลือทางด้านการเงินไว้เนี่ยนะครับมันอาจจะยังไม่ได้เป็นตามที่คิดก็ได้เพราะดาวราหูมันมาจากคำว่าสุภะเดิมเนี่ยเขาก็ไปอยู่ในภพวินาศที่มันดูอึดอัดหรือดูยากอยู่แล้วนะครับและมันเป็นจันล่าราหูด้วยมันทำให้ดาวราหูยิ่งอ่อนกำลังไปใหญ่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า นะครับการเงินก็มาอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับการเจรจาการสื่อสารแต่ในช่วงนี้เนี่ยอะไรที่เกี่ยวกับการเจรจาการเงินเนี่ยมันจะดูดีขึ้นเพราะว่าดาวที่เกี่ยวกับการเจรจาเนี่ยเขาก็ไม่ต้องอยู่กับดาวคู่ศัตรูแล้วเพราะว่าดาวอาทิตย์เขาย้ายออกไปแล้วนะครับทำให้เรื่องของการเจรจาอะไรเกี่ยวกับคู่เกี่ยวกับหุ้นส่วนที่สัมพันธ์ด้านการเงินในช่วงนั้นจะดีขึ้น ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด นะครับดาวการเงินไปอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับพันธุการเงินอาจจะไปสัมพันธ์กับด้านการศึกษาด้านเรื่องของครอบครัวนะครับแต่ดาวพุธเนี่ยนะครับในช่วงนั้นเนี่ยเขาก็ไปอยู่ในเรื่อง กับมรณะเพราะฉะนั้นการเงินอาจจะเข้ามาจากการที่คุณจะต้องไปทำอะไรในที่ไกลจะต้องไปทำอะไรที่มันไกลจาก บ้านจากครอบครัวของคุณเกิดขึ้นได้เพราะตำแหน่งนี้เนี่ยดาวการเงินของคุณเนี่ยได้ตำแหน่งราชาโชคถือว่าการไปทำอะไรในที่ไกลนะครับอาจจะไปสัมพันธ์กับญาติพี่น้องที่อยู่ในที่ไกลก็ได้นะครับซึ่งถือว่าดาวมันได้ตำแหน่งราชาโชคเนี่ยจะได้รับการตอบรับได้รับความร่วมมือได้รับความนิยม จากเรื่องนั้นได้ดี ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ นะครับดาวการเงินไปอยู่ในภพปุตตะอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยอะไรที่เกี่ยวกับเงินเสริมเงินย่อยเข้ามาเนี่ยนะครับดาวเนี่ยมันไปอยู่ในช่องมรณะซึ่งอยู่ร่วมกับดาวคู่ศัตรูมันอาจจะดูได้มา ยากหน่อยในช่วงนี้แม้แต่การเงินที่เกี่ยวกับด้านของการลงทุนการเสี่ยงโชคก็อาจจะดูยากด้วยเช่นกันช่วง สามสิบถึงสามสิบเอ็ด นะครับดาวการเงินไปอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับอริก็มีต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่จะต้องมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะครับและในช่วงนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นแบบเร็วๆเกิดขึ้นหลายๆรอบด้วยนะเพราะว่าดาวไปอยู่ร่วมกับดาวอังคารนะครับและดาวอังคารกับดาวราหูเนี่ยเขาเป็นดาวคู่ธาตุลมกันอยู่แล้วนะครับเวลาเกิดก็จะเกิดแบบเร็วๆแล้วก็เกิดแบบแน่นอนด้วย เพราะฉะนั้นในช่วงปลายเดือนเนี่ยยังคงต้องตั้งสตินะครับกับการใช้จ่ายให้ดี มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวพฤหัส แน่นอนครับในเดือนนี้ดาวพฤหัสกลับมาเดินในอยู่ในจุดที่ดีแล้วแล้วก็เดินดีด้วยเพราะฉะนั้นดาวการงานของคุณอยู่ในภพสุภะถือว่างานมันจะอยู่ในช่วงที่มันเริ่มอยู่ในแดนบวกแล้วนะครับก็จะ มีความสะดวกสบายมากขึ้นมีความปลอดโปร่งในเรื่องของการงานมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับเพราะดาวเดินดีและอยู่ในจุดที่ดีนะครับแต่ในเรื่องเกี่ยวกับการได้รับเครดิตหรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยบางทีเขาก็อาจจะอยู่แบบอยู่เบื้องหลังดูอยู่แบบเบื้องหลังห่างๆด้วยเหมือนกันนะครับเพราะดาวที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายก็ยังไปอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับภพวินาศนะครับในเดือนนี้เนี่ยในช่วงต้นเดือนนะครับการที่ดาวพุธยังเล็งอยู่กับดาวราหูนะครับ และดาวอาทิตย์ก็ยังอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับคำว่าอริมันเลยทำให้คุณยังคงต้องระวังในการสื่อสารในการเจรจาอะไรต่างๆนะครับจริงๆไม่ได้เฉพาะในเรื่องงานนะเรื่องอื่นด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าดาวสหัชชะไปตกอริเนี่ยมันง่ายต่อการมีปัญหาเรื่องของข้อมูลข่าวสารการมีเรื่องของความแปรปรวนเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารงานข้อมูลต่างๆต้องระวังและพอวันที่สามดาวศุกร์ก็ย้ายขึ้นมาวันที่สี่ดาวพุธ กับดาวอังคารย้ายนะครับการย้ายขึ้นมาของดาวศุกร์เนี่ยนะครับมาอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับคำว่ามรณะดาวศุกร์มาจากเรื่องของปุตตะที่หมายถึงบริวารลูกน้องการลงทุนการทำอะไรใหม่ๆก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยดาวบริวารมาอยู่ในช่องมรณะแล้วเจอกับดาวคู่ศัตรูคุณก็อาจจะต้องเครียดกับเรื่องของลูกน้องที่มันมีการโยกย้ายมีการออกมีการลูกน้องทำให้เกิดความเสียหายอะไรนะครับที่จะต้องเครียดจะต้องมีความกังวลและการที่ดาวอังคารย้ายมาเจอกับดาวอาทิตย์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารเนี่ยมันเลยยังทำให้อะไรที่เกี่ยวกับงานขายงานต้องเจรจาติดต่องานด้านข้อมูลข่าวสารยังดูมีอุปสรรคยังคงมีปัญหามีเรื่องของความขัดแย้งกับเรื่องของการเจรจาการติดต่อดูมันติดติดขัดขัดยังอยู่ได้ง่ายและการที่ตัวตนของคุณเองไปอยู่ตำแหน่งนี้นะครับอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองได้ตำแหน่งประคุณเองก็อาจจะยังไม่ค่อยเป็นตัวเองยังไม่ค่อยมีความเสถียรทำอะไรก็ยังดูไม่ค่อยมั่นใจได้เหมือนกันและมักจะโอนอ่อนไปกับเรื่องของคู่เรื่องของคู่หูเรื่องของหุ้นส่วนเป็นหลัก แต่พอวันที่สิบหกดาวอาทิตย์ก็ย้ายมาร่วมกับตัวคุณเพราะฉะนั้นเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับด้านการขายการเจรจาการติดต่อถือว่ามันก็จะลดการเกิดความขัดแย้งการเกิดอุปสรรคการเกิดปัญหาได้ดีเพราะดาวออกจากช่องอริแล้วก็ไม่ต้องเจออยู่กับดาวคู่ศัตรูและพอวันที่ยี่สิบหกนะครับดาวพุธตัวตนของคุณก็ย้ายมาอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับภพมรณะอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับด้านการงานโดยตรงแต่การที่ดาวตัวคุณย้ายมาอยู่จุดนี้มันทำให้เรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของลูกน้องบริวารนะครับ ดาวมันเป็นคู่ธาตุน้ำกันนะครับซึ่งเวลามาเจอกันมันจะส่งเสริมกันได้ดีมันทำให้มีความใจเย็นนะครับหรือว่าสามารถได้รับความนิยมกับการจัดการเรื่องของเรื่องของลูกน้องเรื่องของความสูญเสียหรือเรื่องของอะไรที่เกี่ยวกับการลงทุนที่มันอาจจะเกิดขึ้นเพราะดาวมันเจออยู่กับดาวคู่ศัตรูแต่มันจะทำให้คุณจัดการกับเรื่องของเอ่อความสูญเสียการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องของลูกน้องเนี่ยทำได้ดีขึ้นเพราะดาวพุธนะครับเป็นเหมือนตัวกลางอย่างที่บอกครับเจอกับดาวศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำเจอกับดาวราหูเป็นคู่ สมพลเพราะฉะนั้นอาจจะมีเหตุต้องไปจัดการกับเรื่องความสูญเสียการเปลี่ยนแปลงหรือจะต้องไปทำอะไรในที่ไกลซึ่งถือว่าในช่วงปลายเดือนก็จะส่งผลดีกับการจัดการเรื่องลูกน้องบริวารได้ดี มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวพฤหัสนะครับในเดือนนี้นะครับทั้งเดือนดาวความรักของคุณก็ยังไปอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับภพสุภะรักอยู่ในจุดที่ดูมีความปลอดโปร่งซึ่งกันและกันมีความไว้เนื้อเชื่อใจกันได้ดีนะครับรู้สึกว่ามีความเข้าอกเข้าใจกันดีนะครับ แต่ในช่วงต้นเดือนการที่มีดาวศุกร์นะครับอยู่ในช่องความรักของคุณมันเป็นพินทุบาทมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณเองยังดูมีความคาดหวังหลายๆเรื่องจากเรื่องของคนรักของคุณมันอาจจะมีความร้อนใจมีความกังวลใจเกิดขึ้นบ้างจากความคาดหวังเหล่านั้นนะครับและจุดหนึ่งที่คุณยังคงต้องระวังในช่วงต้นเดือนนะครับ หนึ่งถึงสาม เนี่ยการที่ดาวตัวตนของคุณเนี่ยเล็งอยู่กับดาวคู่ศัตรูนะครับดาวราหูที่เป็นเรื่องของการมีปากมีเสียงกันและดาวที่เกี่ยวกับการสื่อสารการเจรจาดาวมันไปอยู่ในช่องอริมันอาจจะทำให้เรื่องของการสื่อสารซึ่งถ้าโยงเกี่ยวกับเรื่องของความรักก็คือการสื่อสารเองกับคนรักเนี่ยนะครับก็ยังคงต้องระวังในเรื่องของการมีปากมีเสียงกันนะครับและดาวศุกร์เนี่ยได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับมันเป็นอารมณ์ที่ดาวศุกร์มาจากคำว่าปุตตะมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณเองก็มีความ เป็นตัวเองสูงอ่ะอยากทำอะไรตามใจตัวเองสูงมันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาขัดแย้งกับเรื่องของความรักของคุณได้แต่พอวันที่สามนะครับดาวศุกร์ย้ายออกความเป็นพินทุบาทหายไปนะครับคุณก็ไปเครียดเรื่องของสุขภาพเรื่องของลูกน้องนะครับดาวพุธตัวตนของคุณก็ย้ายเข้ามาอยู่ในเรื่องความรักนะครับเวลาที่ดาวตัวตนของคุณย้ายออกจากเรื่องของอริความหงุดหงิดความ แปรปรวนอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของคำพูดอะไรต่างๆมันก็จะดูลดลงนะครับ คุณเองเนี่ยเวลาที่ไปอยู่ในช่องความรักก็คืออยู่ตรงข้ามบ้านตัวเอง เพราะฉะนั้น ข้อดีคือไม่ค่อยหงุดหงิดไม่ค่อยมีการทะเลาะกันเพราะคุณเองก็จะโอนอ่อนตามคู่นะครับเพราะเวลาดาวตัวตนไปอยู่ในช่องนี้นะครับดาวมันจะมีความอ่อนกำลังเหมือนกับคุณค่อนข้างจะคล้อยตามกับเรื่องของคนรักของคุณซึ่งก็ไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายนะครับเพราะว่าในเดือนนี้คนรักของคุณก็พร้อมที่จะสนับสนุนพร้อมที่จะส่งเสริมกับคุณได้ดีอยู่แล้วและพอวันที่สิบหกดาวอาทิตย์ก็ย้ายมานะครับดาวอาทิตย์ย้ายมามาอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับความรักของคุณเนี่ยนะครับซึ่งดาวอาทิตย์มาจากคำว่าสหัชชะเพราะฉะนั้นอาจจะมีการเดินทางร่วมกันเกิดขึ้นก็ได้นะครับหรืออย่างหนึ่งที่เห็นได้ดีขึ้นก็คืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาการสื่อสารกันเนี่ยจะเจรจาสื่อสารกันได้ดีขึ้นถึงแม้ว่าเดี๋ยวพอวันที่ยี่สิบหกดาวตัวคุณย้ายออกจากช่องความรักไปอยู่ในภพมรณะจริงๆเนี่ยมันอาจจะอยู่ในอารมณ์ที่ของความรู้สึกล้าๆมีความเบื่อๆบ้างเวลาดาวตัวตนไปอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับ มรณะเนี่ยนะครับหรืออาจจะเป็นช่วงที่จะต้องห่างกันนะครับแต่การที่ดาวความรักนะครับยังอยู่ในภพสุภะถือว่า คุณเองเนี่ยก็ยังได้รับการสนับสนุนได้รับความไว้วางใจได้ดีในเรื่องความรักคนรักยังคงให้ความไว้วางใจกับคุณได้ดีและบางทีเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่คนรักอาจจะมีการร่วมเดินทางไกลไปด้วยก็ได้นะครับหรือคนรักจะมาช่วยส่งเสริมกับเรื่องของการเจรจาการติดต่ออะไรเพราะดาวที่เกี่ยวกับการเจรจาติดต่อมาอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับการไปร่วมนะครับหรือไปอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับคนรักของคุณและดาวคนรักก็ยังไปอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับการส่งเสริมสนับสนุนคุณได้ดีสำหรับคนโสดนะครับการที่ดาวความรักของคุณไปอยู่ในภพสุภะยังเป็นช่วงยาวๆที่คุณมีโอกาสจะได้เจอกับคนดีๆเข้ามารักดีๆที่เกิดขึ้นความรักที่มันมาจากการส่งเสริมกันได้ดีไว้เนื้อเชื่อใจกันนะครับแต่ในเดือนนี้สิ่งหนึ่งที่คุณต้องระวังนะครับระวังที่ตัวคุณเองเลยเพราะมันจะเป็นเดือนที่คุณอาจจะหงุดหงิดง่ายเดือนที่คุณเองไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองและเดือนที่คุณเองอาจจะมีความเบื่อเบื่อล้าๆอยู่ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ไม่ต้องไปกังวลกับเรื่องของคนที่เข้ามาอาจจะต้องกังวลกับเรื่องของการกระทำของตัวเองมากกว่า มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับในช่องโชคลาภเนี่ยมีดาวมฤตยูอยู่ซึ่งก็อยู่มานานและมันอาจจะไม่ได้มีอะไรที่มันแตกต่างไปนะครับคราวนี้เรามาดูดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวอังคารนะครับในช่วงต้นเดือนวันที่หนึ่งถึงวันที่สามเนี่ยดาวโชคลาภของคุณยังไปอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับปุตตะโชคลาภกับเรื่องของการลงทุนโชคลาภมาจากบริวารโชคลาภที่เกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับหรือการทำอะไรเสริมทำอะไรเพิ่มเข้ามานะครับแต่ดาวเวลาไปอยู่ในตรงข้ามบ้านตัวเองดาวมันมีความไม่ค่อยเสถียรไม่ค่อยมั่นคงไม่ค่อยสม่ำเสมอไม่ค่อยต่อเนื่องเพราะฉะนั้นโชคลาภก็มีเกิดขึ้นได้ครับแต่อาจจะไม่ค่อยต่อเนื่องอะไรมากนักหรืออาจจะไม่ได้เป็นโชคลาภอะไรที่มันชัดเจนมากนักนะครับ หรือเวลาดาวโชคลาภเป็นประเนี่ยนะครับการที่ไปจัดการอะไรที่เกี่ยวกับความสำเร็จหรือลาภผลเรื่องของเป้าหมายความสำเร็จของคนอื่นที่ไปสัมพันธ์กับเรื่องของการเริ่มต้นงานเสริมด้านการลงทุนเนี่ยมันอาจจะส่งผลให้เกิดได้ดีกว่าเพราะเวลาดาวเป็นประมันจะต้องเป็นการไปทำอะไรในส่วนของคนอื่นอะไรที่เกี่ยวกับลาภผลของคนอื่นที่เกี่ยวกับด้านการลงทุนส่งผลดีกับคุณนะครับพอวันที่สามดาวศุกร์ย้าย วันที่สี่ดาวพุธย้ายดาวอังคารก็ย้ายนะครับคราวนี้ดาวอังคารดาวโชคลาภของคุณเนี่ยไปอยู่ในบ้านของตัวเองแล้วดาวมีความแข็งแรงดีเพราะฉะนั้นมันก็เลยส่งผลให้ในเรื่องโชคลาภมีโอกาสเกิดขึ้นแบบต่อเนื่องสม่ำเสมอได้ดีขึ้นนะครับแต่การที่ดาวโชคลาภไปอยู่ในช่องอริไปแข็งแรงในช่องของคำว่าอริโชคลาภมันก็อาจจะไปเกิดกับเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันการตรวจสอบการประมูลโชคลาภที่เป็นเรื่องของการ ค่าส่วนต่างดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับแต่ถ้าเป็นโชคลาภแบบอื่นเวลาไปอยู่ในช่องอริมันอาจจะดูว่ามีความติดขัดดูมีอุปสรรคกว่าจะได้มาเหมือนกันนะครับแต่ยังไงในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยการที่ดาวโชคลาภของคุณไปแข็งแรงตรงนี้ก็จริงแต่ต้องไปเจอกับดาวอาทิตย์ที่เป็นคู่ศัตรูกันมันก็เลยทำให้เรื่องของโชคลาภยังดูมีความติดขัดเกิดขึ้นได้ยากนะครับจนกว่าวันที่สิบหกที่ดาวอาทิตย์ย้ายออกมันทำให้ดาวโชคลาภของคุณแข็งแรง โดยที่ไม่มีคู่ศัตรูอยู่เพราะฉะนั้นชัดเจนว่าเรื่องที่จะเกี่ยวกับค่าส่วนต่างค่าดอกเบี้ยอะไรที่ต้องแข่งขันประมูลประกวดตรวจสอบคุณจะสามารถสำเร็จในเรื่องเหล่านั้นได้ดีและจะทำได้เร็วด้วยนะครับเพราะว่าดาวอังคารเล็งอยู่กับดาวราหูที่เป็นดาวคู่ธาตุลมกันมันจะเกิดได้แบบเร็วๆแค่มันจะต้องไปสัมพันธ์กับอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าอรินะครับไม่งั้นมันก็จะดูมีอุปสรรค ซึ่งสำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับแน่นอนครับเวลาดาวโชคลาภไปอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับอริมันอาจจะดูเกิดขึ้นได้ยากหน่อยถึงแม้มันจะดูมีความมั่นคงนะครับเพราะฉะนั้นคงจะต้องไปสัมพันธ์กับอะไรที่มันเกิดปัญหาขึ้นอะไรที่เกี่ยวกับคู่กรณีนะครับก็นำเอาเรื่องเหล่านั้นเนี่ยมาใช้ความสัมพันธ์ในการคำนวณในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับหรือมันชัดว่าโชคของคุณเนี่ยความสำเร็จของคุณมันอาจจะต้องไปเกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันเกี่ยวกับด้านของพวกกีฬาพวกของเกมอะไรต่างๆนะครับและจะเกิดได้ดีหลังวันที่สิบหกที่ดาวอาทิตย์เขาย้ายออกไปนะครับมันจะเกิดได้ดีขึ้นก็ลองใช้พิจารณาประกอบกับการเสี่ยงโชคของคุณละกันและนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย แล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ